มา ออกแล้ว ขณะ นี้ ภูสิงห์เป็นตัวนำคู่กับ ขณะนี้วันโชคดีผ่านในขึ้นมาเป็นตัวนำแล้ว ภูสิงห์เป็นตัวที่สอง ถัดไปเป็น วินโบโบเพชรสิงหาที่โค้งป้ายสามขณะนี้ วันโชคดียังเป็นตัวนำอยู่ภูสิงห์เป็นตัวที่สองวินโบโบที่สามถัดไปเป็น ทองสยามวูดดี้บัตเตอร์ฟลายบิ๊กแอด ที่โค้งป้าย10จะออกทางตรง วันโชคดียังเป็นตัวนำอยู่ภูสิงห์ประกบนอกขึ้นมาเป็นตัวที่สองแล้วขณะนี้วันโชคดียังเป็นตัวนำภูสิงห์ไล่แรงขึ้นมาเป็นตัวที่สองทองสยามได้ในที่สาม วันโชคดียังเป็นตัวนำอยู่ภูสิงห์ที่สอง
ผลการแข่งในเที่ยวที่ 8 วันโชคดีหมายเลข3ก ชนะที่ 1 เวลาวิ่ง 1 นาที 1.00 วินาที ภูสิงห์หมายเลข1ชนะที่ 2 เวลาวิ่ง 1 นาที 1.46 วินาที แฮปปี้โบหมายเลข2กชนะที่ 3 เวลาวิ่ง 1 นาที 2.18 วินาที ทองสยามหมายเลข5ชนะที่ 4 เวลาวิ่ง1 นาที 2.20 วินาที